สวัสดีครับเพื่อนๆตั้มสองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้จะมาชี้ตำหนิเบื้องต้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสไตล์ผมนะครับผม เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับ รุ่นสุขใจนะครับเพื่อนๆ เหรียญรุ่นสุขใจนี้นะครับจะมีเก๊เยอะมากครับ เพื่อนๆต้องสังเกตกันให้ดีนะครับ อยากเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมก็เบื้องต้นนะครับเป็นเหรียญที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมและมีเก๊เยอะนะครับ เลยอยากจะมาชี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเบื้องต้นผมดูแบบไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นบล็อกบอลนะครับบล็อกบอลสังเกตตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะมีเนื้อเกินนะครับผมเป็นลูกกลมๆอยู่ระหว่างอักขระตรงนี้นะครับ โค้ดจะอยู่ตรงนี้และตรงนี้นะครับผมโค้ดตรงนี้จะเป็นโค้ดตัวทอนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับจำโค้ดให้แม่นนะครับผมก็สามารถจบที่โค้ดได้เหมือนกันนะครับผม เบื้องต้นผมก็จะจดจำใบหน้านะครับ พระสังฆจายไว้นะครับผมให้แม่นๆเลยครับผม จดจำโค้ดครับ ใน ลักษณะของพระที่อยู่ในกรอบนะครับผมสามารถจบที่โค้ดได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นพระเปล่าๆก็ดูขอบตัดประกอบเลยนะครับผม เพื่อนๆจดจำโค้ดเนี่ยครับ ให้แม่นเลยครับผม ถ้า จำโค้ดให้แม่นก็จบที่โค้ดได้นะครับผมโค้ดตัวทอตรงนี้นะครับ นี่ฮะ พื้นผิวเพื่อนๆลองดูนะครับจะตึงนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญอทองแดงนะครับผิวไฟ อักขระเลขยันต้องคมชัดนะครับเพื่อนๆ ตัวหนังสือต้องเป็นแท่งเลยนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับผม พื้นผิวตึงนะครับผมอักขระเลขยันนะครับผม คมชัดเลยครับผม ด้านหลังก็จะมีจุดสังเกต ให้ได้ได้ดูตำหนิเหมือนกันนะครับ นี่ครับอย่างเช่นเนื้อเกินตรงนี้นะครับ นี่ครับส่วนโค้งตรงนี้ครับ แล้วก็จะมี เนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ อย่างเช่นส่วนของเลขสองตรงนี้นะครับ สังเกตเท้านะครับ คมเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ส่องกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ เลขสองไทยนะครับ ตรงปลายนะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆที่ผมชี้ไว้ตอนแรกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ จุดดำๆด้านล่างขอบนะครับ ขอบเหรียญ แล้วก็เนื้อเกินตรงนี้ครับ ส่วนโค้ง สองฝั่งเลยครับ เหรียญแท้ค่อนข้างดูง่ายครับเพื่อนๆ แล้วก็ด้านหน้าก็จะสังเกตตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ตรงฐานครับ ตรงฐานองค์พระสังฆจายนะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ จะเป็นเส้นตรงนี้ครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับผมอลองศึกษาเพิ่มเติมได้หลายๆช่องทางนะครับผม ส่วนนี้ของผมก็จะเป็นเบื้องต้นครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม นี่ เหรียญนี้จะเป็นบล็อกบอลนะครับ บล็อกนิยมที่สุดแล้วนะครับผม เหรียญนี้ถือว่าสวยนะครับ ผิวไฟชัดเจนเลยครับ จมูกโด่งนะครับผม ใบหน้าชัดเจนครับผม ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม ผมจะหาเหรียญพระแท้ครับ เหรียญพระเกจิอาจารย์ชื่อดังๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ